ทักทายสำบายดีพี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า ไป ยังไปเลาะตลาดพี่น้องมาเด้สาวสว่างกับมาตลาดอีกเด้นี่ หลังจากพาแม่ชีไปหาหมอแล้วสาวสว่างก็สิมาหาเลาะซื้อแนวกิน มาพี่น้องไป
ได้นะคะเกงมีเสื้อมีนะคะ
หาเลาะซื้อ
ห้าส่วนสี่ส่วนมีนะคะ ชมก่อนได้ค่ะ
จ้า แม่ค้าแม่ขายไปใส่หมดเนาะมื้อนี้ ว่าสิมาซื้อไข่ แม่ค้าเมื่อหมดแล้ว <laughs> โอ้ย ว่าสิมาซื้อไก่กับไข่โอ้ทั้งพุ่นไข่ก็มีอยู่ แม่ค้าไข่มาทั้งพี่บัดนี้อ้าวหาพี่น้องไป แม่ค้าไข่อยู่ทั้งพี่ ปลาหน้าเหนียว แต่เกลือรั่ว หาพี่น้องนะ ว่างเดินดิน จ้า YouTube จ้าสาวสว่างคนอีสานเด้อ ติดตามให้แน่ <laughs> จ้า ว่าสิมาซื้อไก่กับไข่ก็เลยสิได้แต่ไข่เก็บบัดนี้
มุดจ้ามือนี่
บ่ เอาเบอร์3ให้แน่จัก3 2แผง จ้า2แผงก่อนมันยังเหลืออยู่ เดี๋ยวก่อนก็ได้ซื้อไปไว้ ซื้อไข่ไปไว้กินพี่น้อง บ่ให้มันขาดไข่ <laughs> หาซื้อไก่ซื้อไก่ว่าสิซื้อไก่เพิ่นเลยบ่ขายไก่มื้อนี้เพิ่นเลยขายไข่ ตลาดอำเภอสว่างพี่น้อง มาหาเลือกเบิ่งเด้อถ้าอยู่แนวกินก็บ่อืดบ่อยากพี่น้อง
แกงย้อนได้เพื่อนเพื่อน
กดติดตามให้แน่ โฆษณาเริ่มเข้าแล้ว
มันมีซื้อ นี่แบบ
อันนี้ครับ อุปสิทธิ์
230
205 บาท
ใส่ไข่สองแผงพี่น้อง
เท่าไหร่
12
ไหน
เรื่องไป
เอออันนี้แมน
แพงนะ
เอ้าคือมีสองหมอเอออันนี้มีสองเออแมน
เจ็ด แพงนะเท่าไหร่ฮึ
10กับ12ก็
115 บาทค่ะ
ว่ะ
เปลี่ยน
115เป็น 230 ตอน 770
อาจจะเปลี่ยนซื้อแล้วยาย
230 770เนาะโอเคจ้ะ
จ้า
เปลี่ยนซื้อแล้ว นี่กับนี่ครับ
อืม
อันนี้กับมีรักกัน
อืมแล้วก็แหวนเพชรดิ
โอเคมีอยู่ว่า
แหวนเพชรบ่มีเนาะแปลว่าเปลี่ยนเป็นซื้อแม่นีรัดไปแล้ว
เปลี่ยน
เออโอเค
ไปพี่น้องก็ได้ไข่ละไปแบบนี้ มาทางที่ก็ซื้อปลาทู ปลาทูค่ะ อันนี้ก็3 เข่ง50เรามาวางนี่นะ
เอาเขาเลือกนี่ไง
โอ้3 เข่ง 50
ได้ทูเอาเหลือยัง อ๋อแซ่บ
3 เข่งจ้ะ
โอเคไหม
จ้ะ อย่างละ2 ตัวนะจ๊ะ
เล็บแล้วห้องข่อย มีพอได้ใส่
ซื้อพี่น้องถ้าซื้อก็บ่ได้กินจ้า <laughs> ถ้าซื้อก็บ่ได้กินจ้า
โอ้ ผมก็เข้าใจค่ะ
ปลาทูพี่น้องมาเด้อเบิ่งปลาทูมีแต่ตัวงามๆสดสุเจ้า
วันละว่าแม่นั่น อีโอมันเอาเมื่อ
มี2-3 เจ้าอยู่ตลาดก็สดสุเจ้าพี่น้อง ตลาดก็เงียบมิดมีซีซองพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายแต่ยามมื้อเช้าติ <laughs> เมื่อยถามแม่ค้าปลาทู ย่ามใดกับบ่ให้กำลังใจจักเม็ด บ่สั่น บ่มีเวลาสั่นบัดสิว่าโอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา <laughs> แม่ค้าก็เว้าม่วนม่วนเลยพี่น้องบ้าสั่น <laughs>
ย้ายไปไหน
ไปเบิ่งดูพี่น้องไปเอาบักทั่วกันบัดนี้ ทั่วบักแตง <coughs> ซื้อบักทั่วบักแตงไปนำตัวบัดนี้ แม่ชีก็สิฮ้อนน่ะอยู่ในรถพี่น้องเอ้ย
ไข่เต็มท้องคือไปยังมาก
ได้ไข่ได้ปลา
ตัวอะไรกับตัวนั่นอะไรบักซ่ออะไร
ได้ไข่ได้ปลาทูแล้วพี่น้อง ตลาดอำเภอสว่างเด้อพี่น้องเด้อปลาเผาก็ไม่ได้สูงไง โอ้ย ย่านลื่น ย่านลื่นย่านมื่นพี่น้อง นี่พืชมันมีป่า กำละจักบาทเนาะจ้า
20ค่ะ
แต่งมันบ่เนาะ
แตงก็20จ้ะ
จ้ะ
เป็น40 บาทค่ะ
จ้ะ ซื้อถั่วกับซื้อแตงไปไว้พี่น้องจ้าได้ไข่ได้ปลา <laughs> หาเลาะซื้อของในตลาดฝากกดติดตามในเด้อสาวสว่างคนอีสานช่อง YouTube จ้าผมก็เปิดช่องใหม่ ให้กำลังใจเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ มาพี่น้องไป โอ้ยังแน่ละบัดนี้คือหนักแท้ โอ้ยตายตายของอยู่ของกินไป <laughs> ผู้ทาอยู่รถกระทาแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่อึดบ่อยากเนาะบักอึบักแตงเต็มอยู่ถุงละ20 บาท ปลากระตัวใหญ่ๆพี่น้องแต่แซ่บ แม่ชีก็สิฮ้อนแล้วพี่น้องจ้ะ ฮ้อนแดดแล้วคุณแม่ชี หาอยู่รถแม่ชีก็ได้ อึบอึบ อึบอึบ นักบักแตงพี่น้อง นักบักแตง นักบักอึบักแตง นักก็อึบักแตงจ้า เอาเข้าทางใดล่ะแม่ เข้าทางนี้บ่แม่ แม่ฮับลูกนะเอาวางไว้ทั้งข้างล็อกกันแม่ทั้งใต้แม่จ้าขอบคุณหลายๆละจ้าคุณแม่ วางไว้ละแม่ กาดฮ้อนพี่น้องวันนี้แดด ว่าดอกไม้ก็งามผุนฟังกับผุนดอกไม้งามงามพี่น้อง เด้สาวสว่างก็ได้ไข่สองแผง สาวสว่างก็ได้ไข่สองแผง สาวสว่างก็ได้ปลาทู ปลาทูพี่น้องจ้า หาอยู่หากินหาอยู่หากินบ่ได้หาซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาละ นี่ก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องขอโทษเด้อกล้องกะสิบ่นี่ปานใดแน่ มันน่ะนี่อยู่ <laughs> มันใส่ไปใส่มาพี่น้องจ้ากล้องก็ได้ อุ้ยฮ้อนเอ้าฮ้อนบ่คุณแม่ขอโทษเด้อ ล็อกแม่ชีไว้ ล็อกคุณแม่ชีไว้ อัน บ่ได้เปิดแอร์ไว้ให้เพิ่น <coughs> ขอบบ้าน ย่านรถมันลงค่อย <laughs> ฟ้าวดังเสิร์ดดังเซินพี่น้องย่านคุณแม่ชีฮ้อนอยู่ในรถเนาะ สาวสว่างก็ได้แนวอยู่แนวกินแล้วบัดนี้สิไปซื้อผ้าให้คุณยายได้บาทนี่ คุณยายมูลอยากได้ผ้า ไปเฮ็ดอัน เครื่อง หยิบของใส่ของสอยเพิ่นนี่น่ะ สาวสว่างก็สิแวะไปจ่ายอันค่าไฟแล้วก็ไปซื้อผ้าให้คุณแม่คุณยายมูลก่อนคุณแม่ชีคือสิบ่เอาดอกผ้าเพิ่นได้แล้ว <laughs> เอา บัดช่วงอันบ่ายโมงก็สิพาแม่ชีมาโรงพยาบาลอีกแล้วพี่น้องไปพักกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงก่อนเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ก็สำบายดีจ้า